สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ โอเคเราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกกันก่อนเลยครับ บี ซี เทโรศาสนะครับ เอาชนะด้านชลบุรีไป สอง ประตูต่อศูนย์โดย บี ซี นั้นได้ประตูนะครับในนาทีที่ สิบ ครับจากทางด้านของเจนภพนะครับ และหลังจากนั้นครับทางด้าน บี ซี ครับมาได้ประตูย้ำชัยชนะในนาทีที่ ยี่สิบห้า ครับจากคนเดิมครับทางด้านของเจนภพจบเกมครับ บี ซี เทโรศาสนะเอาชนะด้านชลบุรีไป สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ เอส ซี จี เอ้ยเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเสมอกันทางด้านหนองบัวพิษไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งโดยทางด้านของหนองบัวพิษนั้นได้ประตูขึ้นนำครับในนาทีที่ สี่ จากลูกที่จุดโทษครับของทางด้านของซัวเรสเดอซาหลังจากนั้นครับเมืองทองมาตีเสมอจากจุดโทษเช่นกันครับในนาทีที่ สิบสี่ จากทางด้านของซาเดอร์เมียซายเจฟจบเกมครับเมืองทองเสมอทางด้านหนองบัวพิษไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เรามาดูในส่วนของผลฟุตบอลอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกกันบ้างนะครับอัคคริงแคมนะครับพ่ายกับทางด้านของกิมบี้ทาวไป สอง ประตูต่อสาม บอลเลแฮมครับเอาชนะทางด้านของทอเคียยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อศูนย์บอมลี่เอาชนะทางด้านเวสเมาส์ไป สาม ประตูต่อศูนย์โดเวอร์แอตเลติกนะครับพ่ายกับทางด้านของอันเดอร์ช็อตไป หนึ่ง ประตูต่อสองฮาลิเฟกครับเอาชนะด้านน็อตเคาน์ตี้ไป สาม ประตูต่อสอง คิงลินทาวนะครับเสมอกับบาร์เนตไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เซาท์เอ็นยูไนเต็ดเอาชนะด้านอิส ไลท์ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ วิสโตนนะครับเสมอทางด้านของโซลิฮาร์ดมอร์ไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ วอลกิ้งเอาชนะด้านของดาเกนแฮมไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เยโอวิลครับเสมอทางด้านของไมเดนเฮดยูไนเต็ด ศูนย์ ประตูต่อศูนย์และทางด้านของเล็กแฮมครับเสมอทางด้านเชสเตอร์ฟิลด์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลอังกฤษโทฟี่คัพกันบ้างนะครับฮาร์เทอร์พูลครับเสมอทางด้านมอร์แคมป์ไป สอง ประตูต่อสองซาฟอร์ดซิตี้พ่ายกับทางด้านทาสเมียโรเวอร์ไป ศูนย์ ประตูต่อสองคูอเล็กซานดราครับเอาชนะด้านวีแกนแอตเลติกไป สอง ประตูต่อศูนย์ชูบิลลี่เอาชนะด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์อาอะคาเดมี่นะครับไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ลอตเทอร์แฮมครับเอาชนะด้านของสคันทอปยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง จิงลิงแฮมครับพ่ายกับด้านอิสวิตไป ศูนย์ ประตูต่อสองเมนฟิลด์พ่ายกับทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ไป หนึ่ง ประตูต่อสองเบอร์ตันอัลเบียนครับพ่ายกับทางด้านของแอตตันวิลล่าอาคาเดมี่นะครับไป สอง ประตูต่อสี่ มิเตอร์คินดอนครับเอาชนะทางด้านของวีคอมไป สอง ประตูต่อหนึ่งชาวตันแอตแลนติกครับเอาชนะทางด้านเซาท์แฮมป์ตันอะคาเดมี่ไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง คาวเล่ครับพ่ายกับทางด้านเลตันโอเรียนไปศูนย์ประตูต่อสี่โบตันครับเอาชนะทางด้านของลิเวอร์พูลเยาวชนนะครับไปสี่ประตูต่อหนึ่งพอร์ตเวลครับเอาชนะด้านโลเดลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นอร์ทแฮมตันเสมอทางด้านวอร์ซอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งลิงคอนซิตี้ครับพ่ายกับทางด้านซันเดอร์แลนด์ไปหนึ่งประตูต่อสอง เชอร์เนมครับเสมอทางด้านเอ็กเชสเตอร์ซิตี้ไปสองประตูต่อสองแอคลิงตันเอาชนะทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้อะคาเดมี่ไปห้าประตูต่อศูนย์บาโลพ่ายกับทางด้านพีวูดทาวไปหนึ่งประตูต่อสามฮาโลเกตทาวเอาชนะด้านนิวคาสเซิลเยาวชนไปสองประตูต่อศูนย์และทางด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับพ่ายกับทางด้านสตีฟเนตไปหนึ่งประตูต่อสอง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ